ไป
โอ้ยตั้งแต่ หลวงพ่อจันทา
ค่ะ
ไปเทศร่วมกันคราวนั้นน่ะ
ค่ะ ไปเทศที่ไหนนะคะหลวงปู่
อย่างนี้แล้วเขาน้ำตกนี่แหละเขาน้ำตกหลวงบุญส่งเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
แนะนำมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่มันเอาฟางมาปู กลางดินอยู่ข้างเขาน้ำตก หน้าผา ลิงก็ลงมา นั่งกันเวลาหน้าหนาวมา โยมจากท่าพริกจากจังหวัดตราดกันมากัน เป็นแถว โยมครูอุลิ แกก็ตายไปหมดแล้วพวกนั้นนะ แล้วก็มียังเหลืออยู่ไปเยี่ยม เขานั้นแม่ชีวัด วัดหนองซิมพาไป
ค่ะ
วันนั้นเห็นคุณกุ้งลง YouTube ที่ว่าหลวงปู่นั่งอยู่หลังหลวงตามหาบัวใช่ไหม
ค่ะหลวงปู่ได้ดูหรือยังคะ
ไอ้นั้นงานหลวงตามหาบัวไปเทศ ที่วัดเรือหลงไปเทศช่วยชาติ
ค่ะเป็นพระป่าช่วยชาติใช่ไหมคะ
อ๋อ
ยูทูบครั้งนั้น
อันนี้อะไรเอามา
อัดเสียงไว้ด้วยเลยค่ะหลวงปู่ได้เล่า
เสียงฮะ
ก็ภาพใน YouTube หลวงปู่อยู่นั่งอยู่ด้านหลังหลวงตามหาบัวก็ไม่รู้ไปเทศอะค่ะ
อ๋ อ หลวงตามหาบัวท่านไปเทศช่วยชาติตอนนั้นนะ แล้วก็ ท่านจะได้มารับ เลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะ
ค่ะ
ปีนั้นนะ
เป็นพระธรรมพิสุ
ไป ก็ไปท่านไปเทศแล้วทีเนี้ย เทศจบแล้วก็ฉัน เจ้าฉันภัตตาหาร ฉันภัตตาหารน่ะ หลวงตาท่านจะว่าองค์เดียว ให้พรน่ะ
ค่ะ
ให้องค์เดียวพอแล้ว นั่งปนโมอนุโมทนาตามก็แล้วกันนะ
อืม
พระผู้ใหญ่อยู่ท่านว่าองค์เดียว ครั้งพุทธกาลก็เคยมีมามีลักษณะนี้ไม่ได้ว่ารวมกันเป็นแถวจนกระทั่งคนเขาไม่เข้าใจว่าพระร้องเพลง
อืม
<laughs> นี่ในกระโยมก็ถามนะ อยู่เป็นแถวนั่งกันเป็นแถวจะคอยใส่บาตร ถาม หลวงตา หนาวไหมพวกนั้นก็จบ ท่านก็หันหลังมาคุยกับอาตมาว่าพวกผีบ้า มันก็หนาวเขาก็หนาวหนาวสั่นงักๆเดี๋ยวจะมาถามว่าหนาวทำไม
ค่ะ <laughs>
เราก็ได้ถึงนึงโอ้ คนมันพูดแก้เก้อไม่รู้จะทักอะไรขึ้นมาก็เลยเอา
อืม
<laughs> หนาวมันง่ายที่สุดไม่ได้คิด
ค่ะ
มันก็จะตอบว่าไงมันก็หนาวก็เห็นอยู่แล้วห่มผ้าอยู่เนี่ยมัน
ค่ะ
ก็ได้ข้อคิด แล้วก็ทีนี้ก็มาที่ห้องรับรองท่านก็มานั่งแล้วก็กราบกัน เสร็จแล้ว ก็เลยถามว่า อาตมาก็ได้พูดว่า ขอโอกาสครับ ในบรรดาพระเถระ ศิษย์สายของหลวงปู่มั่น ดังที่ กับผมได้ฟังจากครูบาอาจารย์เล่าว่าหลวงปู่มั่น ได้ฝากหลวงตาไว้กับหลวงปู่ชอบและหลวงปู่ลุยเนี่ย
อืม
ท่านก็มา เนี่ย
อืม
เสร็จแล้ว ก็เป็นดังที่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวมาว่าจะเป็นที่พึ่ง ของมหาชน ปัจจุบันนี้ประเทศชาติของเราก็ไม่มีทองคำไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่อง ไปต่อรองเป็นการชนอะไรของเขานะ
เป็นการันตี
หลวงตาก็หาทองคำเข้าคลัง แล้วก็หาเงินดอลลาร์หาเงิน บาทแม้มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ก็คงจะบริจาค เป็นก้อนเป็นกำเท่าหลวงตาไม่คงไม่มีนะ
ใช่หลวงตาหาได้เยอะมาก
อันนี้ยังไม่ได้พูดออกมาพูดทีหลัง ที่พูดทีแรกนั้น แล้วก็ ในบรรดาเลื่อนสมณศักดิ์ ในยุทธจักรของคณะสงฆ์ไทย ก็มีข้ามชั้นไปก็มีอยู่ มีครั้งเดียว จากพระราชาคณะชั้นสามัญเป็นพระราชาคณะชั้นเทพเนี่ย
ค่ะ
มี ผ่านราชไป
ค่ะ
แต่สำหรับหลวงตา
ชั้นธรรม
เป็นพระครูสัญญาบัตร ฝ่ายวิปัสสนาชั้นเทียบชั้นพิเศษ
ค่ะ
โดยสมเด็จพระญาณสังวร เมื่อคราวยังไม่ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชนำมา ประทานให้
ค่ะ
ต่อแต่นั้นมาก็ จากพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษไม่ต้องผ่าน พระราชาคณะชั้นสามัญเลื่อนมาเป็นพระราชาคณะชั้นราช
ท่านเป็นชั้นธรรมใช่ไหมหลวงพ่อ
แล้วก็ทีเนี้ยหลวงตาก็ไปรับ
อ๋อ
มาบัดนี้หลังจากเสร็จจากนี่ หลวงตาก็จะได้ไป รับพระราชาคณะชั้นธรรม
อ๋อ
ข้ามขั้นที่สองก็อีกก็ข้ามชั้นเทพไปอีก
ค่ะ
เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม สองครั้งอย่างนี้ยังไม่มีประวัติศาสตร์ของการเลื่อนสมณศักดิ์
อืม อืม
แต่ทีนี้ท่านก็เลยพูดเออยังมีอีกอันหนึ่ง ก็ผมกำลังจะพูดอยู่เรื่องช่วยชาติ
อืม
ท่านก็เลยเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วก็ ก็คุยนั่นคุยนี่เราก็เป็นช่าง คนช่างคุยช่าง
ช่างถาม
นำการคุยก่อน
ถามนำด้วยค่ะ
ถ้าท่านไม่คุยนำการคุยก่อน
อืม
ต้องถามโน่นถามนี่
ค่ะ
จี้ต่อม เมื่อท่านเผยออกมาปั๊บ จี้ตาม
ค่ะ
นี่ครูบาอาจารย์ ถ้าไม่งั้นนะไปปล่อยช่องว่างท่านดุแล้วท่านดุเลยเนี่ยก็หงอแล้วไม่กลัวแล้วทีเนี้ยอันนี้อาตมาไม่ให้มัน
ค่ะ อืม
นะถ้าเป็นลักษณะที่พิเศษ แล้วก็ทีนี้ ก็กลายเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นตัวอย่าง ที่เรานำเป็นทิฏฐานุคติเป็นแบบอย่างได้หลวงตาท่านก็ทำมาอย่างนี้ พระสุปฏิปันโน ทีนี้พวกพระไปจากกรุงเทพ ไปเห็นหลวงตามหาบัวตักน้ำในตุ่ม
ค่ะ
น้ำตุ่มที่อยู่ สำหรับล้างเท้า
ค่ะ
มันมีกระบวยตักขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ท่านเดินผ่านไปเดินไปตรงนั้นปั๊บ เคี้ยวหมากจะบ้วนปากท่านก็ตักน้ำหมดนั้นขึ้นมา
ค่ะ
โอ้ย น้ำล้างเท้าท่านก็ตักไปล้างปาก
อ่า
มีคนคิด
ค่ะ
ท่านก็บอก น้ำล้างเท้าน้ำล้างอะไรก็คือน้ำที่สะอาด
อืม
ที่วัดนี้ใช้มาก็สะอาด
อืม
จะฉันได้หมดน้ำล้างก้นก็น้ำสะอาด
อืม
มันก็ได้มันอันเดียวกันหมด
ค่ะ
อย่าไปยึดมั่นในอุปาทานเหล่านั้น
ค่ะ อ๋อ
เนี่ย เพราะนั้น ก็เห็นครูบาอาจารย์เยอะท่านก็ท่านไม่ได้ถือ
ค่ะ
ไม่ถือจุดเหล่านี้
โยมเคยได้ยินว่าบางทีอะไรนะครูบาอาจารย์ท่านพูดว่าขนาดน้ำปากควายตอนธุดงค์อย่างเงี้ยที่มันค้างอยู่ในรอยเท้าบัวรอยเท้า
ฮะ โอ้ยอันนั้นเคยแล้ว
อะไรนะ ค่ะ
ก็เอาธรรมกโลกไปดูดเอาน้ำขึ้นมาปั๊บ
ค่ะ แล้วมากรอง
น้ำมันขึ้นมาปั๊บแล้วก็ มาใส่กระบอก
ค่ะ
ไอ้กระบอกน้ำ แก้วน้ำก็เป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
ไม่มีหรอกที่มีสเตนเลสอย่างเนี้ย
ค่ะ
กาน้ำก็กาน้ำอลูมิเนียม
ค่ะ
มันหล่นตกกระบู้บี้
แต่เวลาพาไปไหนเบาดีนะคะหลวงพ่อ
น้ำตามรอยเท้าวัวเท้าควายมันนั่นอยู่
เท้าวัว ค่ะ
หิวจัด
ไม่กล้าทาน
มันก็มีกลิ่นบ้าง แต่ก็พอดื่มได้
ค่ะ
แก้กระหายมันเดินทางอ่ะ
ค่ะ
ไปเห็นมะขามป้อมแม่มะขามป้อมเอาเป็นเณรมาก็เก็บมาถวายอมกันไป
ค่ะ
เดินไม่ใช่มาจังหวัดเลยมันเดินท้ายที่ลาดที่ไหน ขึ้นเครือเขาก็ลงไม่ขึ้นไป
ภูเขา ค่ะ ค่ะ ให้ได้ออกกำลังตลอดเวลา
ทีนี้ ท่านเห็นมันพวกเณรน้อยจะพายบาตรโอ้ยพวกเณรพายไม่บาตรออกมาเอากดนี่เอามากดนี่แต่ย่ามนั้นท่านจะพายเอง
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ส่วนมากจะไม่ ค่อยให้ไม่ให้เขาลูกศิษย์พายเท่าไหร่
ค่ะ ทำไมถึงไม่ค่อยให้สบาย
ฮะ
เพราะกลัวของหล่น
ไม่ของหล่นหรอกคือมันเป็นเครื่องใช้เฉพาะต้องใช้โน่นใช้นี่อยู่เรื่อย
หยิบจับตลอด
ก็ฉันจะใช้ย่ามเล็กๆนี่เล็กนิดเดียวสำหรับใส่ อะไรกระจุกกระจิกอยู่ในนั้น
ค่ะ ล้วงไปก็จะรู้เองคนเดียวตรงไหนวางไว้ใส่ไว้ตรงไหน
ถ้ามีบางนี้ก็มีทั้งบาตร
ค่ะ
มีบาตรจะเดินทางไปต่างที่ออกจากที่แบบแรมคืนก็ มีบาตรก็มีผ้าครองก็อยู่ยัดอยู่ในบาตร
ค่ะ
แล้วก็มีมุ้งกดก็วางบนบาตร
ค่ะ
ผ้าอาบน้ำผืนหนึ่งวางไว้นั่น
ค่ะพระธุดงค์ก็เลยต้องบาทใหญ่นะคะ
แล้วก็ ผ้าห่มผ้าจีวร
สังฆติ
มันก็มีสองชุดชุดหนึ่งเป็นผ้าครองเขายัดลงอยู่ในบาตรนั่นเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ้าอาบน้ำใช้สารพัด
ค่ะ
อาบน้ำด้วยปูนั่งในที่ต่างๆนอกจากผ้าดิสีธนะแล้วยังมีผ้าอาบน้ำอีกปูนอน
นั่ง ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหมอนก็เอาตีนบาตรนั้นหมุน
ค่ะ
หรือเอา ห่อผ้าครองห่อด้วยผ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็วางบน
ค่ะ
ตีนบาตรแล้วก็นอนพอดี
ค่ะโยมได้ยินว่าเดี๋ยวนี้คือสมัยแต่เก่าเนี่ยครูบาอาจารย์ผ้าคลองเนี่ยท่านจะไม่ได้ถือเดี่ยวๆท่านจะห่อผ้าไว้ทำไม
ฮะ ห่อเป็นห่อใส่ผ้าไป
ค่ะ
คือ
รักษาหรือว่ายังไงคะเพื่อรักษาให้
นะฮะ ก็รักษาไว้ ในหัตถบาทเวลาใกล้รุ่ง
ค่ะต้องอยู่ใกล้ตัว
เวลากันนี้ก็อยู่ที่ใดก็ได้
ค่ะ
เวลาใกล้จะนอน ถ้านอนอยู่คนเดียวอยู่ในห้องอยู่ตรงจุดใดก็ได้อยู่ในห้องนั่นน่ะ
ค่ะ
ถ้าอยู่หลายรูปอยู่หลายองค์ก็อยู่หัตถบาทของตัวเอง
ค่ะเหมือนข้อศอก
ทีนี้นอนรวมกันกับฆราวาสเกิน3 คืนขึ้นเกิน3 ราตรี ก็เป็นอาบัติ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราตื่นก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกวัน <laughs> มันไม่ได้ตื่น
อืม
ตื่นจนราตรีจนได้อรุณ
ค่ะ
เวลาหน้าหนาวมันโอ้เมืองเลยน้ำค้างตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กให้ไปนั่งภาวนาเอาโกดไปกลาง ในใต้ร่มหรือที่ใดที่เหมาะเหมาะให้กลางแจ้งเวลากลางคืนนะ
ค่ะ
เราตะเกียงรั้ว ให้มีหูหิ้วนั่นนะนั่นนะ
ค่ะหิ้วหิ้ว ค่ะ
ใช้น้ำมันก๊าซ
ค่ะ
<laughs> หมุนเข้าหมุนออกเอาหลีไว้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้น้ำมันก๊าซหายากแล้วมั้งนะ
เขาไม่ใช้ตะเกียงกันด้วยไหมคะเขาไม่ใช้ตะเกียงกันด้วยแต่น้ำมันก๊าซเขาก็ยังมีขายอยู่ค่ะ
ฮะ น้ำมัน มันยังมีขายอยู่หรือเปล่า
ตะเกียงเขาก็ยังมีอยู่แบบประมาณเหมือนกับว่าเหมือนเขาตกแต่งให้มันดูเป็นติดๆอย่างเงี้ยค่ะหลวงปู่หรือ
อืม อืม
แต่น้ำมันก๊าซก็ยังมีขายอยู่แต่ว่าหาซื้อไม่ได้เยอะเหมือนอย่างสมัยเก่า
อืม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  อืม
แต่ว่ากันตามจริงจะหาซื้อน้ำมันก๊าซนี่จะซื้อได้ที่ไหนเนี่ยยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
<laughs> เมื่อก่อนมีขายเรือดานบุญ
ตามทุกร้านค้านะคะ
ปั๊มมีมั้งปั๊ม
สมัยก่อนเนี่ยโยมพ่ออาตมาเนี่ย เอากระป๋องนมวัวกระป๋องต่างๆนี่มาบัดกีแล้วก็ เจาะตรงกลางนี่ก็จะทำเอาเหล็กม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาไส้เอาไฟเป็นไส้ขึ้นมา
ค่ะ ดึงขึ้นมาเป็นตะเกียง
เป็นตะเกียง ก็ทำให้หูหมูหิ้ว
ค่ะ
กลับไป
ที่โยมเห็นตอนหลังๆมาครูบาอาจารย์ที่ทำกันที่ทางเดินที่แบบ
อ่า อ่าอ่า
เขาก็ใช้ขวดเอ็มร้อยนะคะเจาะปลายเจาะฝาแล้วก็ดึงไส้ไอเอาผ้า
อืม เดี๋ยวนี้เขาใช้ขวดลิโพขวดอะไรขึ้นมาก็เจาะเอา
ค่ะ ผูกกับต้นผูกกับกิ่งไม้ไผ่
อ่า
ก้านไม้ไผ่
จุด
แทนการไต้เทียน
แล้วโบราณแท้ๆนะก็ ไปเอาต้น ต้นหมากแตกนะบ้านภาษาบ้านเรานะ ภาษาทางนี้มันต้นอะไรมันต้น มันมีน้ำมันอ่ะ
ค่ะปาล์มปะคะปาล์มนะคะ
มันเป็นไม้ มันเป็นไม้ที่น้ำมันไม่ปลาไม่มีหรอก
อ๋อไอ้ที่มันไอ้ที่เขามาถากผิวเขาแล้วมาทำเป็นฟืนแล้วมันเหมือนมีน้ำมันติดไฟหน้าอย่างนี้ป่ะ
โอ้อันนั้นน้ำมันยาง
อ๋อ
น้ำมันยางอันนี้เป็นมันเมล็ดพันธุ์
คนละ อืม
ต้นไม้มันมีอยู่ตามป่าตามโคกตามเชิงเขา
ค่ะ
แล้วก็ไปเอามาแล้วก็มา จัดแล้วก็ ใช้อัดให้มันเป็นน้ำมัน
ค่ะ
อัดให้เป็นน้ำมัน
มาตำเขาก่อน
แล้วก็เอาน้ำมันนั้นมาเป็นตามประทีปจุดไฟจุดอะไร
อ๋อ เหมือน
วันออกพรรษา
กับครกอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนจะออกพรรษานี่ก็ไปแล้วพระอยู่ตามวัดต่างๆไปในป่ากับญาติกับโยมไปก็พาไปหาต้นไม้เหล่านี้ที่เป็นเมล็ดที่เป็นน้ำมัน
อืม อ๋อไปหาอันนี้ ชื่อต้นอะไรนะคะหลวงปู่อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ สบู่ดำในบ้านเราเรียกว่าต้นมะเยานะ
มะเยา
นั่นน่ะอันเนี้ยเรามามันมีน้ำมันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มัน เขาเรียกน้ำมันบนดินที่ในหลวง ร.9พระ ชนกาธิเบศร
ชบูชบูอะไร
เคยให้ปลูกให้ทำอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ จะได้ไป search ใน Google ซ้ำอีกทีหนึ่งได้เห็นจะนึกถึงต้น
พวกอ้อย พวกอ้อยหรือพวกอะไรเนี่ยมันเป็น อันนี้ มันมีอะไรเขาเรียกอะไร มันไปทำ อีทินอล
อืมอืมอืมค่ะ
อีทินอลอันนั้น
ไปกลั่นน้ำมันเป็นยาง
การเป็นน้ำมัน ทางเบนซินเป็นอะไรไปนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนไอ้ที่ สบู่ดำก็ดีปาล์มก็ดีที่มันมีอยู่ในดาษดื่นปลูกเนี่ย ไบโอดีเซลไปทำเป็นไบโอดีเซล
ค่ะ
เนี่ยในหลวงร.9เนี่ยคนคิดหมด
ค่ะ หลวงปู่คะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวโยมจะได้กราบหลวงปู่
อ๋อได้เวลา เอาไป ไป
จะพอดีกันแล้ว
มีอีกเรื่องนะประวัติการสร้างโรงพยาบาลจังหวัดเลยอะ
ขอ